สวัสดีครับ ผมชื่อ Angpao ครับ วันนี้มาจะทำระบายสีกับขยำกระดาษกันครับ เราไปกันเลย ระบายสีเสร็จแล้วครับ ต่อไปจะเอากรรไกรมาตัดตามขอบครับ ไปกัน พอตัดเสร็จแล้วครับ เราจะพับให้เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วทากาวติดเลย ทำแครอทเสร็จแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ วันนี้น้อง Angpao จะมาฉีกขยำแปะ ฉีกขยำแปะ ไปกันเลย มาเตรียมกระดาษเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเป็นทากาวครับ ไปกันเลย ทากาวเสร็จแล้วครับ เอากระดาษที่เราขยำเสร็จแล้วครับ แล้วก็เอาไปติดเลยครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติ๊งติ๊ง